เออมันล่นแล้วพุ่นนะ มันล่นลงพุ่นไปแล้ว พี่แอบบ้านนะฮะ ตั้งแล้วพี่ละ
แต่ก็มอบมอบแรกจังแซ่
มองได้ยังแช่วะ
ผมอยากแซ่
อาเสียเอาไปแช่ตอนนี้ได้จ้ะ เออเอา กินเลยกินเลยมันเย็นอยู่ในตู้กินแล้ว อ่า
โอ้ย แม่
นั่งรับเพิ่น
กับมัน
กินแล้วได้คันสิหิวน้ำนะ ยันว่าเพิ่นหิวว่าถ่ากันไม่ได้เลย
ถุงเมื่อใช้ชีวิตอยู่ห้องนั้นเนาะ
เออ บ้านกับผ้าแท้
อันนี้ทางอาจารย์ร่วมสมทบน้ำอีกเนาะ
ครับ
นี่เข้าของล้านเด้อเด้อ
หลานเนาะ ทางครอบครัวอาจารย์เนาะ
โดย ซอยต่างหาก
มาฮอดเพื่อนเพิ่นเพิ่นก็ได้ มอบเป็นเงินสองล้านทั้งน้ำเนาะ
โดย
สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเจริญต่อไปเมื่อหน้าเนาะ
สาธุ หามื้อหน้ามื้อไหนหาเงินได้อีก
เพื่อนเฮาเนาะ
ชมทบลูกอีก
แล้วอย่าไปคนอื่นก่อน
และ
ป้าเอ้ยยังไม่
ฝากไว้เงินป้าน้อยพุ่นละ
ได้สองมือเขาได้ดอก
โดย
มือมือก็ได้บางที
ยามบ้านเราพี่น้อง เราก็จะจะอยากซอยหลายกว่านี้อยู่แต่ว่า
เออก็คอยไปซะหน่อยเออ
มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ก็สิมีบุญพ่ออีก เดี๋ยวสิจะพบอีก
ลูกส่งหลานอยู่โรงเรียน มาฮอดว่าเขาเฮือนบ่ได้ เพราะว่าเพิ่นเทปูนแล้วป้าดุงเลย ย่าฝากนี่ก่อนเด้อ พอเดียว เพิ่นเทแล้วสิเอาเอาเข้าเตือนเข้าไป มาได้ส่งลูกแล้ว เออ เข้า เข้า เพราะว่าเพิ่นนั่นแหละพุดบ่คืออังคารมื้อนี่ <laughs> หากะลงเด้เพราะว่าเพิ่นปิดทิศนึง สบายมาเอารถนั่น ฝากเอ้ยย่าไว้ปลาลุงเลยเนาะเอาทักทายสบายดี โอ้พอดีเลยเนี่ยมากอะ เพิ่นกำลังเทปูน เพิ่นกลางตะนางเนาะ อืม มีเพลงอีกนี่ ป้าลุงเลย เพลงเพิ่นเปิดอ้อยอยู่
เปิดห้าง
ป้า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 ขายของวะ
เพิ่นมาซื้อเพิ่นสิฮ้อนฮ้อนเพิ่นเพิ่นสิซื้อกินน้ำกินใน
แม่นบ่ <laughs> ช่วงชีช่วงชีเสียของแค่ตัวนี้ <laughs> เนอะ ได้ สบายดีป้าลุงเลยอาปาเตอร์ถ่ายพี่ใส่ที่ผมพี่ ขาย ขายขาย ขายได้เติมเข้ามาใหม่ใช่จัก เติมหัวใหม่นะมัน <laughs> ยังบ่ได้ปิดนี่เนาะยังบ่ได้อันกวดให้เพิ่น
ก่อนมาก่อนที่กัน
อ่ะ
สามล้าน
เบิ่งว่า
เหยียบแล้วตัวนี้นะ
เอาละแม่ ได้ขึ้นแล้ว
เหยียบแล้ว เพิ่มขึ้นมา
พวกเขาเรียก
มาเด้อมาเด้อ ผลงาน
โอ้ได้เห็นคักเลยเนาะเพิ่นเฮ็ดเนาะ
ไม่พูด โอ้ครับ พอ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 
เออมันล่นแล้วพุ่นนะ มันล่นลงพุ่นไปแล้ว เฮียบ่นะฮะ
เดี๋ยว
เปิดคลิปออกมา
แม่ที่นี่ลงเนี่ย
เบิ่งประเทศทางคือเก่ามัน
รถเกิดแม่ รถเกิดเอาไปแล้ว
มีเกือบนั่นเนาะ
ไม่ใช่เกือบบูดดิเกือบบูดเนาะ
เกือบ เกือบ เกือบบูดใช่โยนี่โอ้แรง ดีกล้วยนะฮะ
ปูนกัดเนาะ
นี่ตีนแข็ง ตีนแข็งนะคุณ ซ่า
แข็งนะปูนติดดิ
อ่าดูหมูมันไม่ธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อ
เออได้หลายเติบได้ไหมเนาะมันนี่มันหอมเลย
ถ้าจะโต๊ะลงได้นี่
อ่า เราเลยสบายดีเด้อเนาะ เบิกประเทศทาง แล้วก็มาแต่ส่งลูกอยู่โรงเรียน โอ้ไวเด้ ฮอดแล้วฮอดหน้าเฮือนน้องเชอแล้วหน้าห้างบัดบัดไปแล้ว เจอแล้ว ลดลงพุ่นแล้วน่ะ
โอ้หลายอยู่เนาะอันว่า
นี่มันบางเนาะ ที่
พุทพุทยังหมดแล้ววะหรือว่าขับเลย
กลางเด็กไปน้ำเทปูนไปน้ำ
ว่าอันเอาเอาขึ้นแล้วรับตัวนี้แล้วนะ แล้วรับตัวซัมโมมันน่ะ
แต่เอายังสิเทนี่ติ
แล้วเขาสิเทตัวนี้รับเองมาเลย
มันต้องมีไม้มาตั้งอีกได้พอเอ้ยแซ่มันก็ขึ้นบ่ได้
เอาตัวนั้นเลยเอาตัวเล็กมันมามากาดไว้แล้วนะ
ว่าเอาเต้ลงเลยก็ได้ มันบ่นั่นหรอกมันบ่มันเหยียบนักอะไรทั้ง เอาเต้ลงสิ เขาจะไม่เขาขึ้นที่นี่ แห่งนู้นบ่
ยันว่ายันว่าเขาทำรับมัน รับตัวเพียงกับนิมมานี่นะพ่อ
ภาษามันก็อันนั้นติ
เดี๋ยวเอาตัวขอต่อมันมา วางไว้ เทรถเลย เออทั้งนี้เดี๋ยวเขาเสริมเองเขาเนาะ
เอาไอ้เพียงตัวนี้มาเลยบ่ เอาทั้งเอาเพียงไปเลยบ่ เอาเล็กนี่ก็ต่อเลยบ่
จับรับตัวนี้เนาะ
เอากระจับให้มันเพียงตัวนี้แต่ก็ยากปวดไปน่ะ ฮะเฮ็ดด้วยอ่ะบ่
เพียงมันบ่ได้แบกแล้ว
ร่างมันเกยมาเลยเนาะเจ้าหมูจันเข้าสบาย
แม่นั่นละ
แต่แล้วหมอนั่นก็ เพียงหมูมันเลยเพียง
เออ
เพียงหมูมาเลยมันตีเนี้ยบาดนี่เอาเห็ดเกยลงเลย
เพราะว่าทางนั้นมันเพียงอะ
เออ
มันมีแต่วังมีแต่วังนี่มันผ่าน
ทั้งนั้นมัน
จะบอกว่าตีน
ออกมานี่
เออตัวนั้นของมันเพียงเลย
เออ
ว่าแซงก็มีแต่ขุดได้พอทางนี้น่ะขุดไปไปทางนั้นได้ ขุดดินไปทางนั้น
ยันว่าเอานั่น จับแล้วรับตัวนี้ก็ได้เดี๋ยวเขาตี
ได้คือเอา
เดี๋ยวเขาจะเทเองเขาเลย
เออมาจากไม่มา
อืมเอาไม้เนี่ยละ
เออมันจัง
เอาไม้แบบนี้ต่อ
ไง
มันจังได้มาตรฐานทั้งนั้นนะ
พูดได้สะ
เพราะมันมั่งแล้วออกได้
บ่ต่อ
เออมันหมากเอาออกแล้วละ
มาจ้ะ
รถหนึ่งมา
โยมไม้มาเลยเอาตะแคงมัน
ไม่ก็ได้
เอาไม้มันบ่อยู่คือเล็กได้
ไม่
ไม้ยังบ่อยู่เลย
ไม่ตอบได้นะ เอาเล็ก
เล็กกูก็ได้เนาะ
เอาเล็กมาใส่มันมี
ลากมาเบิ่งดูพอ
เล็กหวังว่าเนาะ
พูดแล้วกับมือแล้วเนาะ
อืม
จับแล้วรับเอาตัวนั้นเนาะ
เออคือแล้ว แล้วเราจะมาเกลือเองเฮาติ
จับแล้วรับตัวนี้เนาะ
แข็งมันก็ได้ผมว่าแข็งมัน
อืม
ตัวนี้มันสูงเนี่ยไม่แต่บ่งเดียวนี่นะ
เออยังแต่แข็ง
กดเท่ ว่าคดใช่ป่ะ คดใช่ป่ะคือไม่คดชื่อหมู แล้วชื่อหมูมันหมดเลย
สำคัญเราอย่าหันเคยชื่อ
ฮะ เคยแล้วเคยว่ามันคือแล้ว
เอาสีหม้อกันนี่เลยนะ
ได้แล้วล้างมือกันบ่ เอาน้ำบ่ หลายคนเลยพี่ได้น้ำมันน้ำบ่ได้แช่ น้ำเอาน้ำเปล่าแพ็คนี้มาตั้งไว้เพิ่นกินน้ำ ยังบ่ได้แช่เลย บ่เย็นก็ได้แล้วมันไม่ได้ร้อนขนาดนั้น ตั้งไว้พี่ละ
มอบมอบแล้วแช่
มอบแล้วยังแช่บ่ อาเสียไปแช่ตอนนี้ได้จ้ะ เออเอา กินเลยกินเลยมันเย็นอยู่ในตู้กินแล้ว อ่า
นั่งรับเพิ่น
กับมัน
กินอะไรคันสิหิวน้ำนะ ยันว่าเพิ่นหิวว่าเพิ่นขากันไม่ได้เลย
ถุงเมื่อใช้ชีวิตสู่ห้องนั้น
เออ บ้านกับผ้าแท้
อันนี้ทางอาจารย์ร่วมสมทบแล้วอีกเนาะ
เจ้า
เข้าของล้านเด้อ
หลานเนาะ ทางครอบครัวประจันเนาะ
โดย ซอยต่างหาก
มาฮอดเพื่อนเพิ่นเพิ่นก็ได้ มอบเป็นเงินสองล้านทั้งน้ำเนาะ
โดย
ทั้งปัจจัยให้ ทั้งผู้
หาเพชรเนาะ
เอาสมทบซอยกันเล็กๆน้อยๆอะไรเฮากับบ่มีเนาะ
แห้งเนาะ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเจริญต่อไปเมื่อหน้าเนาะ
สาธุ เอามื้อหน้ามื้อไหนหาเงินได้อีก
เพื่อนเฮาเนาะ
สมทบลงอีก
แล้วยังไปคนอื่นก่อน
และ
ป้าก็ยังไม่
ฝากไว้เงินป้าน้อยพุ่นละ
ได้สองมือเขาได้ดอก
โดย
มือมือก็ได้บางที
บ้านเราพี่น้อง เราก็จะจะอยากซอยหลายกว่านี้อยู่แต่ว่า
เออก็คอยไปซะน้อยเออ
มืออื่นมือฮื้อนี่ก็สิมีบุญพ่ออีก เดี๋ยวสิจะพบอีก
ดีใจแล้ว
ที่ได้ประกอบอีกมันยังบ่แล้วง่ายดอกที่แล้วเนาะ ไปหลายคนนี่นะประกอบช่วยกัน
คนซอยกัน
แล้วบันหน้าบันในเพิ่นบ่พอเพิ่นก็ยังสิเก็บไปได้อยู่เนาะ
เพิ่นบวกเฉพาะเฮือนเพิ่นก็เป็นสามล้านเลยเด้นี่
เออ
สามล้านเลยเด้เนาะ
แม่นั่นแหละ
เจ็บในล้านหนึงอันนี้ต่างหาก
เก็บรวม
ตัวนี้พิเศษต่างหากเป็นประกอบส่วน
ประกอบส่วนอีกเนาะที่ได้
มาเพียงเฮือนเพิ่น
เอาแม่น้ำนะแม่ตู้น้ำกินเด้อเดี๋ยวที่เรือจะเอาไปแช่เย็นไว้ให้ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวลงเอาพ่อเดี๋ยวไปแช่เย็นให้เพิ่นกันนะ
เดี๋ยว
มาจะไปทิ้งไว้ตู้แช่ให้ เดี๋ยวไว้ตู้แช่ให้ เพราะว่าผู้เพื่อเพิ่นแล้วเด้พี่น้องกันเนาะ เอาช่วยกัน ช่วยน้ำช่วยในเงินค้ำกับบ่หลายพี่น้องไอ้สองล้านก็เป็นเท่าไหร่ อุ้ยอ่าเกือบซ้ำตีไปร้อยดอลได้พี่น้องเนาะ หนึ่งร้อยเหรียญ ซอยเพิ่น รถหนึ่งก็ได้ยาวเติบได้นะ เอายังตุ บ่มีเลยพ่อเท่านั้นน่ะแต่ไม่แน่น่ะ ตอกได้บ่ไหม รถก็รอคิวกันออกอยู่ไปตรงนี้เนาะ
ก็วันนี้ตอกเล็กก็นี่ เพียงปวดมาสบาย แล้วเอาเห็ดเงาเนาะ เพียงสั่นนะผู้ดี ไอ้ผู้ที่ตอกลงนะผู้ดีเพียงรถปวดสบายไป
เล็กรักรักเงาคนนี้
เบิดแล้วบัดนี้เนาะ เป็นล่างเลย เราเบิดแล้ว ไม่ได้ลายไปเลยรถหนึ่งพี่น้องเลยเนาะ แคบๆมองเลย
ไม่ได้เอาแต่ปูนเอาแต่ปูนใส่เลย มันจังบอกว่าปูนแห้ใส่พวกแล้วมันนวดนะมันบุกเพี้ยน
อืม แดดปลาลงไอ้มื้อนี้ อืม อ่าถ้ารุ่นเบิ่งอีกรถต่อไปพี่น้องเอ้ยเนาะสิได้กายหน้าบ้านแมงเชิดหน่อยหนึงเนาะ ว่ามื้อนี้น่าจะได้สองรถเพิ่นว่า ฟังเบิ่งบัด หรือว่ารถเดียวนี่เมื่อเลยแล้วไปจัก อ่า เพิ่นก็ นั่นไปมา ให้มันหนาลาดมัน เออ จะได้เพิ่นจะได้บ่เปลืองหลายติ
ได้ยาวไปอีกเด้
มันปวด
มาจากเฮ็ดเอา
ไม่ก็สั่น
เออ ตีลงอีกนะพ่อตีเอาค้อนตอกลงแล้วเฮาจังเอาปูนมาใส่เด้ เพราะว่ามันสั้นแบบนั้นพวกมันบ่มันมันสีนั่นที่ทางนั้นมาโดนห่วยตู้ตู้มาโดนปุกเลย เออแปลงเอา เออ เฮือนไผเฮือนมันบ่เฝ้าหน้าเฮือนไผเฮือนมันบ่ เอาเฝ้างัวซะบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เฝ้างัวก็งัวตู้มีออกแล้วบ่เป็นฝูงครับ อ่ะ เพื่อแมลงบ่หมั่งบ่เฮ้ยเนาะ โอเคปาลุงเอ้ยถ้ารอเบิ่ง รถต่อไปบัดนี้เพิ่นสิมามื้อนี้บ่คือแนวใด สิได้ฮอดพุ่นแล้วสุดลางเพิ่นพุ่นแหละเนาะพุ่นน่ะลางเพิ่นต่อไปฮอดพุ่น แม่เชื่อก็จะได้เฝ้างัวเฝ้าควายอยู่นี่แหละเพื่อหมูมาเนาะแล่นไปแล่นมาบ่ได้ถนนหนทางปาลุงเอ้ย มันก็สิ อ่าดูแลลำบากแน่เพราะว่าทางนี้เนี่ยเนาะทางงัวเข้างัวออกเพราะว่าเจ้าของเฮือนเพิ่นนี่เลี้ยงงัวหลายซ้ำพอดีได้อะไรออกมานี่ก็โอ้ย ไล่ๆห้อยอันตีงัวเพิ่นแล้วละ บัดบัดตู้ยังสิมาอีกรถหนึงบ่นี่เออโอเคจ้ะ เพิ่นยังสิมาอีกรถหนึง ยันว่าได้มื้อละรถ เนาะถ้ารุ่นกันรถต่อไปปะลุงเลยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลำลาปะลุงก่อนถ้ามาเบิ่งคลิปหน้ามันสิได้ฮอดยาวส่ำใดพุ่นไปจักเนาะ มื้อนี้ก็ฝากรถไว้พุ่นแหละเฮือนสารลำพรพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย ไปลาแล้วสบายดีบ่จะผู้สุคน มื้อนี้แบบบุญบ้านเฮาซ้ำเนาะมื้อนี้มื้ออื่นพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นพระจันทร์เพิ่นก็แจกน้ำ เอามากินน้ำกินในอยู่บุญอยู่ศีลนำกันเด้อปะลุงบุญกองข้าวใหญ่วัดบ้านเฮา ไปลาเด้อสบายดีบัดจุกุสุคน